เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางใบแรกนะครับเป็นแนวทางของแอตตาพารวยนะครับชุด เด่น ใบเก่านะครับส่วนใบนี้จะเป็นรอบหนึ่งสิงหาคมนะครับรอบที่แล้วให้เด่นสองรอบนี้ให้เด่นเก้านะครับสำหรับ ตะพาโชคครับ ต่อไปเป็นแนวทางของขุมทรัพย์มหาเทพนะครับรอบที่แล้วนำมา ให้ได้รับชมนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับรอบนี้ให้หก หนึ่ง หก สอง สอง สี่ หก เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง สี่ และ สี่ หก หนึ่ง ชุดใต้ล่างครับของชอศิลานะครับ หนึ่งสิงหาคม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ และ สาม หนึ่ง แนวทางของแอดท่านนี้ครับรอบที่แล้วให้ สอง หก สอง แปด สาม หก สาม แปด สี่ หก สิบแปด เข้า สาม หก นะครับรอบนี้หนึ่งสิงหาคมให้ สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า เจ็ด และก็ ห้า เก้า ครับ ต่อไปเป็นแนวทางของอาจารย์เต๋านะครับให้ชุดใต้ล่างเด่นเจ็ดครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เม็ดเดียว เจ็ด ศูนย์ ปักหลักสิบล่างรวดเร็วทันใจและก็ปักหลักสิบล่างชุด สองตัวนะครับก็จะให้เด่นสองเด่นห้าเด่นแปดนะครับทั้ง สามใบสามชุดเลยนะครับ ส่วนใบนี้เป็นแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะครับหนึ่งสิงหาคมให้ หก เก้า ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ส่วนชุด สองตัวนะครับเหนือใต้จะเป็นแปด ศูนย์ครับ ลาภผลพูนทวีนะครับให้เด่นสี่เด่นเจ็ดเด่นแปด สี่ สอง เจ็ด สอง แปด สอง สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม สี่ หก เจ็ด หก และก็แปด หกครับ แต๋วจ๋าพารวยครับ รอบหนึ่งสิงหาคมเด่นศูนย์เด่นสามเด่นแปด ชุดสองตัวเหนือใต้ตามนี้เลยนะครับระวังศูนย์ ศูนย์ สาม สามและแปด แปด ส่วนใบนี้เป็นแนวทางของ เหนือใหญ่นะครับให้สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สี่ สอง สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ตัวกันจะเป็นศูนย์ สองกับศูนย์ แปด ส่วนใบนี้นะครับให้ชุดเด่น หนึ่งกับหกเด่นหนึ่งนะครับ หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หก สอง หก ห้า ตัวเน้นจะเป็นหนึ่ง แปดกับหก แปด เม็ดเดียวหนึ่ง หกครับ สูตร วี ไอ พี ซับมณีนะครับรอบที่แล้ว นำมาให้ได้รับชมกันนะครับรอบนี้ ตามนี้เลยนะครับและก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ แอดเศรษฐาครับ เก้า ห้า เก้า หก เก้า ห้า เก้า แปด ห้า แปด ศูนย์ หก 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 เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก และเก้า ห้า แปดนะครับ อสุนิบาตครับเด่นห้า ห้า สอง ห้า สาม เช่นเคยนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลด้วย ปริศนาวัดพลุใหญ่ครับวัด พระใหญ่นะครับ คนหับของ อะไรนิ้วรองเท้า อยู่ริมห้วยสอง สามคนเก้าบวก เก้า สองบวกหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็รวยเละจะเป็นเด่นห้ากับเด่นแปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก และก็แปด เจ็ดครับ อาจารย์ณัฏฐ์ครับให้เด่นหกกับเด่นหนึ่ง หกสอง หกเก้า หกศูนย์ แปด หก ห้าหก เจ็ดหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่หนึ่ง สามหนึ่ง และแปดหนึ่ง พลังเต่าหับเด่นสาม สามสอง สามห้า หนึ่งสาม แปดสาม เด่นสี่ สี่ศูนย์ สี่หก เจ็ดสี่ และเก้าสี่ แนวทางของเจ๊ลายลายพัทยานะครับ หนึ่งสิงหาคม ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก หกศูนย์แปด หกสองแปด หกสี่แปด หกเจ็ดแปด หกหนึ่งแปด หกสามแปด หกห้าแปด หกเก้าแปด สาวไทยเหนือใต้ สามเจ็ด สามสอง ห้าเจ็ด และสองเจ็ด ส่วนใบนี้รอบที่แล้วให้เด่น สอง สาม หก และแปดนะครับ เข้าสามหก รอบนี้หนึ่งสิงหาคมให้ สาม สี่ เจ็ด และเก้า สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ เจ็ด และสี่ เก้า เก้า สาม เก้า แปด สาม เก้า และเจ็ด สาม เก้า หนึ่งสิงหาคมแนวทางของแอดเกียรติศักดิ์นะครับ เหนือให้เด่นหก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง ห้า หก สี่ ห้า หก แอดดั่งเม็ดทรายครับ เด่นใต้ล่าง เด่นห้า เด่นเจ็ด และเด่นหนึ่ง ชุดสองตัวนะครับของแอดดั่งเม็ดทรายตามนี้เลยครับ ส่วนใบนี้นะครับรอบที่แล้วนำมาเทียบให้ได้รับชมนะครับสำหรับหนึ่งสิงหาคมให้เด่นสองกับเด่นสี่ครับสองแปด สองเก้า สี่ศูนย์และสี่เจ็ด ส่วนใบนี้นะครับ นำใบเก่าเทียบให้ได้รับชมเหมือนเช่นเคยนะครับ เด่นสามเด่นหกเด่นห้า เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดห้า สองสาม สองหก สองห้า ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์ห้า เก้าสาม เก้าหก และเก้าแปดครับ เจ้าพ่อเสือนะครับเจ้าพ่อเสือรอบที่แล้วเด่นสามเข้าสาม หกรอบนี้เด่นสี่ครับสี่สอง สี่ห้าและสี่แปดสำหรับหนึ่งสิงหา ใบนี้นะครับหนึ่งสิงหาคมให้เด่นเก้าเด่นเจ็ดเด่นห้า เก้าสอง เก้าแปด เก้าสาม เก้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ห้าสอง ห้าแปด ห้าสามและห้าสี่นะครับของอาจารย์ เกลิกไกลนะครับ ถ้าชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นปักหลักสิบบนนะครับรอบที่แล้วเด่นสามเข้านะครับรอบนี้เด่นสองเด่นสามเด่นห้าและเด่นแปด หนึ่งสิงหาคมครับปักหลักสิบ สอง หกและเก้าปักหลักหน่วยสี่ หกและแปด ส่วนใบนี้จะเป็นปักหลักสิบนะครับ ก็สอง ห้าและแปดเช่นเคยครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับ สิบเหนือครับเด่นห้าเด่นสองเด่นหกเด่นแปดและเด่นเก้า เด่นตัวเด่นน่าจะเป็นเด่นสองนะครับสำหรับรอบนี้ แนวทางของแอดเกียรติศักดิ์นะครับใบ ส้มมงคลครับให้ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ใบดำครับ เด่นใต้ล่างเด่นเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดสอง สามเจ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ด ใบเขียวเหนี่ยวซับครับ ชุดเหนือใต้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ อีกหนึ่งใบนะครับ เป็นแนวทางของแอด เกียรติศักดิ์ครับ หนึ่งสิงหาคมให้ สองสามและหกห้า แนวทางแอดบีวันนาครับ ให้เด่นหนึ่งเหนือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งใบครับ เด่นห้ากับหก ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หกหนึ่ง หกเจ็ด ตัวเน้นจะเป็นห้าเจ็ดกับหกเจ็ดนะครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลด้วยนะครับ